สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Shopee นะครับ มาดูด้านในนะครับ ก็ช่วงนี้ Shopee ก็จัดโปรเรื่อยๆนะครับ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ ช่วงสิ้นเดือนนะครับ แกะมาเป็น SONAX นะครับ ก็ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับฉีดพ่นเพื่อ สลายคราบ สนิมอะไรพวกนี้นะครับ ทำให้มันลื่นขึ้นนะครับ ใช้ ในระบบพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับฉีดโซ่ได้นะครับ นี่นะครับก็ตามนี้นะครับ ใช้งานภายในบ้านก็ได้นะครับที่เป็นสนิมที่มันฝืดที่สปริงมันไม่เด้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ SONAX นะครับในการฉีดพ่นนะครับ อันนี้ อยู่ที่150มิลลิลิตรนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับอันนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับเอาใช้งานได้สะดวกนะครับ ถ้าใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ